ครับสวัสดีครับพบกับโต้งอีกครั้งนะครับในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับก็พิมพ์เข้าไปว่าร้านมีดคมนะครับในช่องค้นหานะครับก็ของเราก็ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นมีดปลายหวายนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับขอให้รถผ่านไปก่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียง รถ แทรกเข้ามานะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวมีดปลายหวายนะครับเหล็กผานรถไถนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ในส่วนของตัวปอกนะครับเป็นไม้ประดู่นะครับรัดให้ด้วยหวายนะครับ ในส่วนของตัวด้ามก็เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับชัดๆนะครับ ตัวนี้เล็กกระทัดรัดนะครับพกพาได้สะดวกนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่แปดนิ้วนะครับก็เดี๋ยวให้ชมด้านในกันนะครับ นะครับความยาวใบมีดนะครับแปดนิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับสันหนาอยู่ที่ สามถึงสี่ มิลนะครับเหล็กผานรถไถนะครับ ใช้งาน พวกเฉือนพวกหั่นนะครับค่อนข้างจะดีมากนะครับฟันไม้ก็ได้นะครับ คมกริบนะครับตัวนี้นะครับ คมกริบนะครับ ครับอย่างที่แจ้งไปนะครับความยาวใบมีดนะครับแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะพกพา ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ใช้เข้าป่านะครับฟันกิ่งไม้ฟันอะไรพวกนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ใช้ทำกับข้าวนะครับใช้เฉือนใช้หั่นนะครับ ได้ค่อนข้างดีมากนะครับตัวนี้นะครับ ไซส์เล็กนะครับเหล็กผานรถไถนะครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รายละเอียดนะครับรายละเอียดแล้วก็ราคานะครับเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับจะมีรายละเอียดแล้วก็ราคาชัดเจนนะครับ รายละเอียดแล้วก็ราคาชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมกันแบบชัดๆเต็มๆกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรีวิวนะครับก่อนที่จะไปรีวิวนะครับ ว่าในส่วนของตัวนี้นะครับ ไซส์เล็กแปดนิ้วของเรานี่แหละแต่ว่าเราจะทดสอบ ฟันไม้แล้วก็ ทดสอบความคมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบความคมกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบนะครับทดสอบความคมกันนะครับ ฟันขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ คมกริบนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวนะครับ ทดสอบความ คมนะครับของมีดปลายหวายนะครับแปดนิ้วของเรานะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆอีกครั้งนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราก็ทดสอบ ฟันขวดน้ำไปแล้วนะครับค่อนข้างคมกริบนะครับตัวนี้ใช้เฉือนใช้หั่นค่อนข้างดีนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบฟันไม้ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ สดๆเลยครับฟันที่ต้นเลย ฟันที่ต้นเลยนะครับ ฟันที่ต้นไม้ไผ่สดนะครับ นะครับไม้ไผ่เยอะมากนะครับที่บ้านนะครับ ก็เลยรีวิวเป็นไม้ไผ่ซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบฟันกันนะครับเดี๋ยว เคลียร์พื้นที่หน่อยนึงก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่หน่อยนึงก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบลองทดสอบฟันดูนะครับ คมกริบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตรงนี้อีกสักต้นนะครับ เมื่อกี้นี่ยังเก้ๆกังๆอยู่นะครับ คมกริบนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ